สวัสดีครับ ผมอภิรักษ์ ชินเจริญนะครับ Business Development ของบริษัท Double M Technology Management นะครับ วันนี้ทางบริษัทนำโซลูชัน Double M สามัคคีนะครับ ซึ่งทางลูกค้าใช้ระบบตรงนี้คือบริษัท ปีมา ฟู้ดซัพพลายนะครับ เป็นผู้ผลิตตัวอาหารแปรรูปนะครับ ซึ่งระบบเองเนี่ยสามารถที่จะช่วยให้ทางผู้ผลิตอาหารแปรรูปนะครับ สามารถที่จะควบคุมเรื่องของคลังสินค้าในการคุมล็อตสต็อกสินค้า แล้วก็ตัวภาคในการผลิต รวมถึงบัญชี แล้วก็ต้นทุนการผลิตได้นะครับ ระบบเองเนี่ยทำงานบนออนไลน์ ดังนั้นเนี่ยทางผู้ใช้เองหรือทางลูกค้าเองเนี่ยไม่ต้องลงทุนระบบอะไรที่แพงๆมากๆนะครับ ก็สามารถทำมีระบบใหญ่ๆนะครับทำงานได้รองรับธุรกิจได้นะครับ แล้วก็ยืดหยุ่นมากพอสมควรนะครับ ครับสำหรับทางบริษัทนะครับ คาดว่าลูกค้าที่มาโชว์ตรงนี้นะครับ ก็เป็น showcase อันหนึ่งที่ให้ผู้ประกอบการทางด้านผู้ผลิตอาหาร หรือเกษตรแปรรูปเนี่ยสามารถที่จะมาดูเป็น case study เพราะว่าที่มาโชว์เนี่ยคือไม่ใช่เป็นบริษัทใหญ่นะครับ ก็สามารถเอาระบบตรงนี้ไปใช้งานได้ในการที่จะบริหารจัดการในการผลิตในการที่จะคุมบัญชีคุมต้นทุนได้นะครับ แล้วก็อาจจะมีทางลูกค้าในภาคต่างประเทศลงมาด้วยเหมือนกัน นอกจากนี้นะครับทางบริษัทเองเนี่ยก็จะมีระบบที่เชื่อมต่อกับทางด้านภาคการเกษตรด้วยเหมือนกัน ชื่อว่า Double M AgriPro นะครับที่จะช่วยที่จะคุมเรื่องของการเป็น Farm Contact นะครับสามารถรับรู้เรื่องของวัตถุดิบในภาคการต้นน้ำได้นะครับที่มาเชื่อมต่อกับระบบสามัคคีได้ด้วยเหมือนกัน ก็อยากให้มาเยี่ยมชมที่บูธนะครับ ผู้ที่สนใจนะครับในงานตัวซอฟต์แวร์นะครับ อยากมาดูเชิญชวนนะมาดู showcase หลายๆหมวดของตัวซอฟต์แวร์หลายๆหมวดด้วยกันนะครับ โดยเฉพาะที่หมวดอาหารแปรรูป แล้วก็ภาคการเกษตรนะครับ ทางบริษัทเนี่ยก็จะมีเรื่องของตัวซอฟต์แวร์ Double M สามัคคี Cloud นะครับที่จะมาโชว์เรื่องธุรกิจอาหารแปรรูป โดยจะมีทางด้านบริษัท Prima Food Supply นะครับที่เป็นเคสตัวอย่างนะครับที่เป็น SME รายเล็กเนี่ยครับที่มาเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ รวมถึงตัวซอฟต์แวร์ Double M AgriPro ที่ทำงานควบคุมทางด้านภาคการเกษตรด้วยเหมือนกันนะครับ ก็อยากเชิญชวนมาดูที่งาน Software Expo Asia นะครับที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับวันที่ 21 ถึง 23 มกราคมนี้นะครับ ขอบคุณครับ